ณัฐวุฒิ สมบัติโยธาครับดาวยิงจากราชบุรีมิตรผลหวังว่าจะพาทีมชาติไทยครับผ่านทีมจากเวียดนามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลทันเนียนคัพให้ได้ครับ ครับวันนี้ครับเวลา หกโมงเย็นกับฟุตบอลทันเนียนนิวส์เปเปอร์คัพ สองพันสิบหก ที่กรุงโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามครับช้างศึกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีภายใต้การคุมทัพของโค้ชก้านฤพลแก่นสนกับโค้ชหลักอิสระศรีทโรจะพบกับเจ้าภาพทันเนียนนิวส์เพเปอร์ครับ เป็นความพร้อมจากด้านเจ้าเบนณัฐวุฒิ สมบัติโยธาดาวยิงจากราชบุรีมิตรผลครับทำไปแล้ว สอง ประตูจากการยิงนัดละหนึ่งประตูพร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match ทั้ง สอง เกมครับก็บอกว่าเกมนี้ตอนนี้ถือว่าพร้อมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับสภาพทั้งตัวเองแล้วก็สภาพความพร้อมของทีมมั่นใจว่าจะผ่านเจ้าภาพเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างแน่นอนแล้วก็อยากยิงประตูให้ได้เพราะว่าจะเป็นการยิงประตูที่สามของทัวร์นาเมนต์ด้วยและอยากจะคว้ารางวัล Man of the Match สาม เกมติดต่อกันนะครับความพร้อมของทีมช้างศึกนัดนี้ครับสุริยาสิงห์มุ้ยพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและเจนภพโพขีพลาดลงสนามเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนครับและผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกนั้นคาดว่าจะจัดทัพระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พัฒนัยสองแสงจันทร์ยืนเฝ้าเสาแนวรับสี่คนจากซ้ายไปขวาครับสุประวีมีประทังวรวุฒินามเวศนิติพงษ์แสนมะคุงและชินภัทรลีออกโดยจะมีนพพลพลคำครับปั้นเกมคู่กับวงศกรชัยกุลเทวินและสามตัวรุกนั้นเป็นหน้าที่ของชัยวัฒน์บุราณณัฐวุฒิ สมบัติโยธาและสัสลักษณ์ไหประโคนและทิ้งหน้าตัวเป้าครับเป็นเกณฑ์รบสำเภาดีครับ ถ้าเกิดผ่านทางด้านเจ้าภาพเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้ครับจะไปเจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมกับทีมโยโกฮาม่าเป็นทีมสโมสรดังจากญี่ปุ่นครับ